สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อแอปเปิลนะคะ วันนี้เปิ้ลจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่เป็นหอบหืดมานาน 7 ปีนะคะ เปิ้ลจะมีอาการไอหายใจไม่สะดวก เวลาหายใจอะค่ะจะมีเสียงหวีดเหนื่อยหอบง่าย เวลาหายใจก็จะรู้สึกแน่นหน้าอกโดยเฉพาะเวลากลางคืนค่ะ แล้วเวลานอนเนี่ยก็ต้องนอนอ้าปากอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะว่าหายใจไม่สะดวก ต้องไปหาคุณหมออยู่เป็นประจำเลยค่ะ แล้วก็ต้องพ่นยาวันละ 3-4 ครั้งเลย จนเปิ้ลได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Balance U Core ตัวนี้ เปิ้ลทานวันละ 2 เม็ดก่อนนอน 7 วันค่ะ อาการของเปิ้ลดีขึ้นมากๆเลย พอทานต่อเนื่องไปได้ 1 เดือน จากที่เคยต้องพ่นยาวันละ 3-4 ครั้งอะค่ะ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพ่นยาแล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปหาคุณหมออยู่เป็นประจำด้วย ตัวยาจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็น softgel เนาะ ทานง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่เหมือนกับแคปซูลธรรมดา จะเป็นแบบนี้ ทานง่ายๆค่ะ ถึงเพื่อนๆคนไหนเนาะที่มีอาการหอบหืดมานานเหมือนเปิ้ลค่ะ เปิ้ลแนะนำตัวนี้เลย Balance U Core ตัวนี้ช่วยได้จริง ทานแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ